อาบน้ำหรือยังชำระบาปหรือยัง พระเจ้าบอกเราชำระแล้วเอ๊ะท่านชำระบาปยังไงไม่เห็นตัวเปียกผมเปียก เนี่ยยังตัวแห้งอยู่เลย อ๋อเราชำระบาปโดยที่ไม่ต้องใช้น้ำชำระ การอาบน้ำชำระบาปของเราเป็นการอาบน้ำโดยที่ไม่ต้องมีตัวเปียกผมเปียก แล้วท่านชำระยังไงถึงไม่เปียกอย่างเงี้ยเราชำระความเห็นผิด ด้วยความเห็นที่ถูกเราชำระความคิดที่ผิดด้วยความคิดที่ถูกเราชำระคำพูดที่ผิดด้วยการพูดคำพูดที่ถูกเราชำระการกระทำที่ผิดด้วยการกระทำที่ถูกเราชำระการใช้ชีวิตในทางที่ผิดมาสู่การใช้ชีวิตในทางที่ถูกเราชำระความพยายามในทางที่ผิดมาสู่ความพยายามที่ถูกเราชำระการระลึกในสิ่งที่ผิดมาสู่การระลึกในสิ่งที่ถูกเราชำระความตั้งใจ ในสิ่งที่ผิดมาสู่ความตั้งใจมั่นในสิ่งที่ถูกการชำระเราย่อมได้รับผลคืออมตะธรรมธรรมอันไม่ตาย สุนทรีกพราหมณ์ฟังปุ๊บก็ ศรัทธาเลื่อมใส น่าจะบรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันด้วย จึง ขอบวช กับพระพุทธเจ้า